วันนี้แม่บ้านจะพามาทำทับทิมกรอบค่ะ เหนียวนาน เงาใส แป้งไม่เละไม่หลุดค่ะ รับประทานกับน้ำกะทิหอมหวานอร่อยลงตัวมากๆค่ะ ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แม่บ้านจัดทับทิมกรอบรูปหัวใจกันไปเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้ค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันนะคะ แชร์โพสต์ไว้ได้ หรือว่าแคปหน้าจอค่ะ วันนี้แม่บ้านได้แป้งตัวใหม่มาลองใช้ดูค่ะ หมีคู่ดาวค่ะ แป้งมันสำปะหลังเกรดส่งออกนะคะ ขาวสะอาด เหนียวนานเงาใส ถุงสะอาดไม่เปื้อนมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้กันดูนะคะ เรามาเริ่มทำแห้วค่ะ นำแห้วนะคะ เอาพิมพ์มากดเป็นรูปหัวใจ ถ้าใครไม่มีพิมพ์รูปหัวใจก็ใช้หั่นสี่เหลี่ยมเต๋าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้รูปหัวใจแบบนี้เลย พิมพ์นี่เราหาซื้อได้ในทุกอย่าง หกสิบ บาท ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท อะไรพวกนี้เขาจะมีพิมพ์ขายนะคะ หรือร้านเบเกอรี่ก็จะมีพิมพ์ขายด้วยค่ะ ถ้าใครหาซื้อแห้วไม่ได้ ก็ใช้มันแก้ว หรือว่าบัวหิมะก็ได้ค่ะ สามารถนำมาทำได้เลยค่ะ นี่ใจเล็กใจใหญ่แล้วแต่แห้วนะคะ ซื้อแห้วใหญ่ก็ได้ใจใหญ่ค่ะ เราก็ทำทำจนหมดเลยนะคะ พอเราทำจนหมดแล้วเราก็พักไว้ค่ะ เราก็มาทำในส่วนนี้ค่ะ สีผสมอาหารสีชมพู หรือว่าน้ำหวานเฮบูบอยสีแดงก็ได้ค่ะ แล้วก็กะปริมาณน้ำให้พอท่วมแห้วนะคะ ใส่คนคนละลายให้เข้ากันดี ใส่แห้วลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่าจนแห้วดูดสีเข้มๆ ได้ตามที่เราชอบค่ะ แม่บ้านใช้กะทิอบควันเทียนค่ะ ใครไม่มีใช้กะทิธรรมดานะคะ กะทิอบควันเทียนก็จะสะดวกค่ะ ไม่ใช่ไม่ต้องเอาเทียนมาอบ เสร็จแล้วใส่ใบเตย น้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ใครไม่มีใบเตยก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เปิดไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ แม่บ้านขอเพิ่มนมสดรสจืดคาร์เนชั่นค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพิ่มความอร่อยนิดนึง เสร็จแล้วเราชิมดูรสชาติ ใครจะเพิ่มหรือลดน้ำตาลได้เลยค่ะ ตามชอบค่ะ พอเขาเดือดปุดๆ คนละลายเข้ากันดีเดือดปุดๆ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นำแป้งมันสำปะหลังหมีคู่ดาวค่ะ เทลงใส่อ่างผสมกะปริมาณให้พอสำหรับคลุกแห้วค่ะ นำแห้วเทลงคลุกแป้งเลยค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าให้แป้งจับตัวที่แห้วนะคะ ใช้มือดีกว่าค่ะ สะดวกดี คลุกจนทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้เราก็นำมาร่อนแป้งออกบางส่วนค่ะ นี่ค่ะ ร่อนประมาณนี้พอค่ะ นำลงต้มในน้ำเดือดค่ะ พอเขาลอยขึ้นมาหมด แล้วก็เราก็รอจนเขาสุกใส แล้วค่อยนำไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ สุกใสแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ นำมาน็อกในน้ำเย็นที่เราแช่น้ำแข็งไว้ค่ะ พอขนมเขาคลายร้อนแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ถ้ามีน้ำเชื่อมก็สามารถใส่ลอยไว้ น้ำเชื่อมจะช่วยทำให้เขาเก็บได้นานยิ่งขึ้นค่ะ แป้งมันสำปะหลังหมีคู่ดาวชนะใจแม่บ้านค่ะ ดูสิคะ ใจเป็นดวงๆนะคะ แป้งจับติดไม่หลุดเกาะแน่นเลยนะคะ เหนียวหนึบค่ะ ไม่หลุดไม่เละค่ะ ลองไปใช้กันดูได้ค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ ใจสวยมากๆ ใจเป็นดวงๆ ไม่มีแป้งเล็กแป้งน้อยหลุดเลยนะคะ ราดน้ำกะทิลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ น่าซดมากๆค่ะ อืม น่ากินสุดๆ ถ้วยนี้แม่บ้านตักเสิร์ฟพ่อบ้านนะคะ ให้ใจกันไปเลยค่ะ ทับทิมกรอบของแม่บ้าน หอมหวานอร่อย เหนียวหนึบหนับ แป้งไม่เละหลุดออกจากกัน ขนมมันเงา น่ากินมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ